ที่กาฬสินธุ์ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับพี่ที่เราไปเรื่องคุณป้าคนนั้นนะเรื่องที่ดินนะ
เรื่องไหน ตอนนี้มีคนไปหาคุณป้า เห็นบอกเป็นเป็นเจ้าหน้าที่จากไอ้จังหวัด
ครับ
แต่อย่างเรื่องอย่างที่ผมบอกแล้วครับ เรื่องของคุณป้าเนี่ยมันแพ้คดีเข้ามา
อืม
คือสมเกียรติช่วยยากหน่อย มันแพ้สามศาล แล้วสุดท้ายสามศาลแล้วมาหาสมเกียรติมันช่วยยาก
ครับ
ก็ทำเท่าที่เราทำได้ครับ เพราะผมก็ไม่ได้ไปอะไรกับแกมากมาย หมายถึงว่าไปเรียกค่าวิชาชีพอะไรไม่ใช่
ครับ
นะครับ ไปช่วยก็คือไปช่วย นะ
อืม
อื่นๆคงไม่มีนะครับทุกท่านนะ
อืม
ให้ความเป็นธรรมทางกกตูมด้วย
ครับ
ให้ความเป็นธรรมถ้าเกิดใครก็ได้ใน A ใน B ใน C อ้างกกตูมทั้งหมดแล้วต้องเชื่อ กกตูมแย่นะครับ กกตูมตายเลยนะครับ ผมอาจจะพูดได้ครับว่าเนี่ย กกตูมให้ความลับผมมาบางอย่างแล้วคุณต้องเชื่อผมไหม ถ้าไม่มีหลักฐานมายืนยัน ให้ความเป็นธรรมเจ้าที่ตำรวจที่เขาทำงานด้วย อาจสงสัยได้ไม่ ความสงสัยห้ามกันไม่ได้ครับ นะครับ ความสงสัยห้ามกันไม่ได้ แต่ว่าให้อยู่บนพื้นฐานของพยานหลักฐานกันแล้วกัน ขอเวลาผมสักสองสามวัน เดี๋ยวไม่แน่ผมจะมีอะไรเด็ดๆมาให้นะครับ แต่กล่องดำขอหยุดได้ละ
ครับ
พอแล้วครับ พอแล้วก็คือว่า ย้ำครับ ถ้าตำรวจรู้ว่าชื่อกล่องดำคือนางสุภัตตาเบอร์โทรนี้ต้องออกหมายเรียกแล้วครับ แล้วตำรวจเขาออกที่ไหนล่ะ
มีชุดสี่ใบครับ
นะครับ ไม่มีการออกใดทั้งสิ้นนะครับ นะฮะ เนาะ โอเคอะไรครับ
เจ็ดเจ็ดครับ
หืมอะไรคือเจ็ดเจ็ดครับ
หน้าสามเจ็ดเจ็ดนะครับ
จะทำอะไรกับเจ็ดเจ็ดครับให้ทนายเหรอ
อ้าวมาอีกเจ็ดเจ็ดอีกโอ้โ
ครับผม
ฮะมีอีกแล้วเหรอครับ
ห
ไหนอ่ะ
น่าน่าน่า
โอ้
เนี่ยเนี่ยอยู่มือนะครับพี่
ย
ไหน
ดูมือผมเนี่ยครับดู
เอฟซีซื้อให้พี่ทนายอีกครับเจ็ดเจ็ดครับ
ข้างบนสุดเลย
เนี่ย
บนสุด
ครับผม
สี่ใบ
สี่ใบ
อ่ะถ้างั้นผมจะพูดอีกสักครึ่งชั่วโมง
โอ้โห
เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปกัน
<laughs>
ผมจะพูดอีกสักครึ่งชั่วโมง
นะฮะ ศูนย์ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดโอ้เลขสวยครับ
อันนี้ อ่า
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์เจ็ดสาม
ศูนย์ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เป็นชุดห้าใบนะครับ
อืม
สี่ใบ
ไอ้สี่ใบ
สี่
ชุด
สี่ใบ
สี่
สี่ใบ
เหรียญสวยจังเลยหลวงพ่อคูณปล่อยเปล่า
นั่นหมอนุ่ม
ครับ
ถอด เหรียญสวยจังเลย
แล้วอยู่กับอ่าลุงพล
เหรียญสวย
ปล่อยไหมครับปล่อยไหม
อีกสองใบนะ
สองห้าหนึ่งเก้ายังครับ
อันนี้เอฟ
อ่า
ซี พี่เล็ก พี่เล็กเอาให้
ถ้าเอาเดี๋ยวนี้เอาไปเลย ผมให้เลยหมื่นห้า
อ่า
เออก็ ผมไม่รู้ว่าแท้ไม่แท้ครับทนายครับ
ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมเห็นแล้วผมเอา
เอา
แหม
อ่ายัง
ได้ผมปล่อยครับ เพราะว่าผมจะเอาเงินไป
<laughs>
พี่พี่
รักษาคนครับ
อะไรนี่อะไร
อันนี้ลาย
ยัง
ขอดูใกล้ๆหน่อย
ครับลาย
พี่พี่ทนาย
ถอดถอด
ยัง
พี่ทนาย
ครับถอด
มีกับยังมีกับพี่ไอยังมีกับลุง
หมอ
พี่
พลอีกสอง
หนุ่มหมอหนุ่ม
ทนายนี่ก็สวยนะ
ใบนะ
อ๋อครับผม
หมอหนุ่ม
มีมีเองเดียว
พี่เล็กฝากให้
อ๋อ
โอ้
เนี่ยคนเดียวกันนี่แหละ
ครับผมขอบคุณครับพี่เล็กครับ ขอบคุณครับ
นี่นี่นี่
หมอหนุ่มยอมถอดครับ
นี่ได้ดูกันครับ
เพื่อพี่ทนายนะครับ
เดี๋ยวขอดูหน่อยได้ไหมครับ ขอดูก่อน
ดูก่อน
อันนี้
ครับ
ดูก่อนครับทนาย
อันนี้กวนฝาลิจู
นี่
อันนี้กวนฝาลิจูครับพี่ทนายมีเองเดียว
แท้ไม่แท้นี้รอดูนะครับนี่เซียนพระนะครับพี่ทนาย
นี่หายาก
ก็ครับ
ใจก็อย่าเลยครับ เพราะว่าผมห้อยมานานแล้ว
หมอหนุ่มนี่ขายทุกอย่างเลยนะ
เพราะว่าตอนนั้นผมไปรับกับหลวงพ่อคูณแต่ผมไม่แน่ใจว่าเหรียญ
เอาอย่าพูดอย่างนี้นะรับกับหลวงพ่อคูณ
<laughs> เออ
โอ้นี่อัพอัพเลยนะเนี่ย
อัพเลย
ผมเป็นหมอรักษาครับ
ไหนใครมีพกกล้องมาไหม
ผมเป็นหมอรักษา
มีกล้องไหมมีกล้องไหม
ครับ
มีกล้องไหมกล้องซองนะ
กล้องสองแว่นสองพระไหม
โอ้สมัยนั้นไม่มีครับเพราะว่าผมยังยังเด็กๆอยู่ฮะสองห้าหนึ่งเก้า
โอ้ตายแล้ว มันต้องส่องมันต้องมีกล้องตัวหนึ่งเดี๋ยวนะ
ปีไหนปีไหนเนี่ย
มีกล้องไหม
ทนายเป็นทนายหรือ
หนึ่งเก้าครับสองห้าหนึ่ง
ไม่มีครับ
เป็นเป็นนักส่องพระ
เก้า
ใครใครมีไอ้ที่ส่องพระไหมครับให้ทนายหน่อยครับ
ไม่มี
โอ้น่าจะปี
เหรียญสร้างบารมีนะครับ
สิบห้าไหม สิบห้า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่สิบห้าครับไม่ใช่
อันนี้รุ่นไหนครับ
รุ่นสร้างทานบารมีรุ่นบารมี
รุ่นรุ่นสร้างทานบารมีนะครับ เอฟ ซี ผมก็ไม่ไม่ใช่เซียนพระนะครับ
สองห้าหนึ่งเก้าครับ
สอง
อ๋อ
ครับเพราะ
ห้าหนึ่ง
หนึ่งเก้า
ผมเกิดหนึ่งเก้าครับ
เก้า
ผมอยากได้กล้องเดี๋ยว
ผมก็เกิดหนึ่งเก้า
หนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ยก็มีราคาอยู่นะ
เดี๋ยวปั๊บ เอ้ยตกลงแล้วนะตกลงแล้วนะ
อ่า ครับแต่ว่าแท้ไม่แท้ผมไม่รู้เนาะ
ผมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้อ่ะ
เพราะว่าผม ผมไปอะไรอ่ะเขาเรียกอะสนามหลวงสมัยก่อนก็จะเอาจะเอากันนะ
อ้าวสนามหลวงด้วยเหรอ
อืม
สารพัดแล้ว
คือ ผมรับมาจากท่านนะตอนที่ท่าน
ไม่เอาเอาไปให้เอาไปที่สนาม
โอ้กล้องอยู่ไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวถาม
ยังมีชีวิตอยู่เนาะ
อืม
ผมไปสนามหลวงก็จะเอาจะเอากัน
อ๋อผมอ๋อผมส่อง
หมอหนุ่มยืนยันว่ารับมาจากท่านโดยตรง
ไปพาประจำอ่ะ ก็ผมเป็นหมอรักษาเมื่อสมัยก่อนทั่วประเทศครับ
อ่า
ไปรักษาพระเยอะครับ
โอ้โหถ้ารับมาจาก
พระพยอมเมื่อก่อนก็ไปใครแล้วก็ไปหลวงพ่อคุณก็ไปไปหลายท่านนะ
เรื่องนี้ต้องตรวจสอบครับ
ไม่ไม่ถ้ามาจากถ้าจะเอามือจากมือเลยนะ
ก็ผมรักษามายี่สิบเก้าปีแล้ว ครับ
ไม่ก็ต้องตรวจสอบหมอหนุ่มไง
อันนี้คุณรับจากมือหลวงพ่อเลยเหรอ
อืม
ครับ
ใช่ครับแต่ว่าการรักษาคือมันมันเป็นนอกรอบนะ
พี่มีกล้องส่องพระไหม
นี่
มีกล้องส่องพระไหม
ครับไม่มีเลยครับเมื่อก่อนไปไปรถทัวร์เขาเรียกอะไรนะไปไป
มีป่ะพี่มีไหมเดี๋ยวให้เด็กไปเอานะเดี๋ยวให้ดีสอนไปเอา
ครับ
เดี๋ยวให้ดีสอนไปเอา
เดินไหนครับ
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน ตอนนี้เดินไปแล้ว
อ๋อเดินมาแล้วนะฮะ ที่ดัมมี่นะ
ผมก็อยากรู้แท้ไม่แท้เนาะ
นี่ไงเดี๋ยวดูให้นี่ไง
ครับ
นี่
ถ้าแท้ปุ๊บเนี่ยทนายเอาไปผมก็จะตาม
ฮะ
เอาคืนเท่าไหร่ผมก็ยอม
เฮ้ยไม่ได้ดิ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับปล่อยแล้วคือปล่อยเลยครับปล่อยแล้วก็ปล่อยเลยครับ
อย่างนี้ได้ไงดิ เฮ้ย
เพราะผมรักษามาทั่วประเทศยี่สิบเก้าปีนะเขารักษาคนมาเยอะ
เวลาแต่งแต่งกับผมแล้วเป็นเมียผมแล้วอยู่ดีพ่อตาบอกเอาเมียเอาลูกกูคืนได้ไง
ผมก็รับเข้า
ไม่ได้
เป็นเมียผมแล้ว
ผมก็ห้อยห้อยมาเยอะ
เปิดเท่าไหร่เขาเปิดเท่าไหร่
ปล่อยเท่าไหร่หมื่นห้าครับ
ผมซื้อเลยหมื่นห้ามา
โอ้ย
หมื่นห้าครับไม่ได้พูดเล่นครับ
ไหนเอากล้องอยู่ไหนอะเอากล้องผมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขากำลังเอาที่รถค่ะ
เอาตกลงแถลงข่าวหรือส่องพระวะเนี่ย
ต่อไป ต่อไปทนายทนายคิดว่ามันของปลอมก็มาคืนผมได้เนาะเพราะผมก็
ไม่
ทนายหนูขอดู
ทุก
รับปาก
หน่อย
ท่านครับผมจะบอก
ใครให้ก็ให้
ไม่
ให้ครับเหรียญนี้เนื้อสวยมากเลยครับผิวนี่
ครับ โอ้
พูดง่ายคือหมอเขาเก็บไว้เนี่ยคือลักษณะคือว่า
ครับ
อันนี้ถ้าผมดูไม่พลาดน่าจะเป็นเนื้อนวะด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
เนื้อนวะนี่คือเนื้อที่หายากมาก
โอ้หมื่นห้าเลยเหรอ
อืม
วัดบ้านไร่ที่ผมไปจำได้สมัย้ก่อน
โอ
มันมันอยู่ที่ความพึงพอใจครับคนซื้อคนขาย
เนาะเพราะผมเป็นหมอยังเด็กอยู่นะ ผมรับพระมาจาก
มันมากกว่านั้นก็ได้
หมื่นห้าก็อาจจะไม่ขายผมก็ได้ถ้าล้านหนึ่งก็อีก
เออ
ครับ
เรื่องหนึ่ง
เกิดบางคนเขาบอกว่าล้านหนึ่ง
เออ
เขาก็พอใจให้
แต่ถ้าเป็นของปลอมมาคืนผมด้วย
วันนี้ไม่หมอตกควายผมก็ตกควายแหละครับมีอยู่สองอย่างนะดูขอดูก่อนนะครับ
ครับ เอา เอางี้ทนายถ้าเกิดใครบอกของปลอมมาคืนผมผมจะคืนเงินให้นะดีกว่า
ยายาคำสายไปชิเลยแล้วไปหาเปิดพัดลมให้ท่านทนายก่อน
ทนายส่องพระนะ
ผมไปวัดบ้านไร่เนี่ยไปรักษาท่านนอกรอบเนาะ เพราะวัดวัดหลวงต่างๆนาผมก็ไปรักษาแต่ว่ามันพูดไม่ได้นะครับ เพราะว่าการรักษาพระ
จ่ายตังค์เลย
ก็แล้วแต่ทนายถ้าถ้าเขาบอกเป็นของปลอมผมต้องขอคืนนะครับ
ต้องเปลี่ยนสร้อยนะครับ
อ่าต้องเปลี่ยนก้อยเหมือนกัน
นี่พี่ทนาย
เดี๋ยวขอเซียนอีกคนหนึ่งดูก่อน
ครับ
นี่
นี
ขอเซียนคนหนึ่งดูก่อ่น
นี่
ถ้าถ้ามันไม่ดีไงก็มาคืนผมเด้อ
ต่อครับ ผมดูให้นะ
เพราะผมรับมาจากท่านเนาะ
ผมผมฟันธงให้ว่าผ่าน
ครับเพราะว่ามันเป็นคุณค่าทางจิตใจของผมนะรับมาจากท่านเนาะ
อ่า อย่าร้องไห้นะ
อ๋อก็ผมเสียใจแน่นอนครับ
คืนนี้อย่าไปต้องซิกซิก
โห
ที่
ซิกซิก
ที่
ไม่
บอกก่อนนะถ้าเช่าคืนนี้แสนห้านะ
ผมยอมให้ ครับ ที่ผมให้ทนายเพราะอะไรนี้ครับ
อัพทันทีเลย
ตายแล
บอกก่อนนะ
้
โอ้
ว
บอกก่อนนะอ้าว
ย
ตายแล
องค์เนี้ยที่ผมให้ทนาย
เออ
้ว
รู้ว่าทำไมครับ
อืม
ผมจะเอาเงินไปรักษาคนไข้
อ๋อเหรอ
ที่แบบไม่ค่อยมีตังค์ผมก็จะเดินทางไปทั่วประเทศ
อ่าเออ
ผมเลยตัดใจถ้าถ้าใครบอกเป็นของปลอมทนายเรียกมาคืนผมแล้วผมคืนเงินเลยเนาะ
โอ้โหไอ้ทุกคนบันทึกไว้นะ
ใช่ครับผมยินดีคืนเงิน
ครับ
เขาการันตีกับผมนะ
เลยครับ ครับผม
คุณคุณพี่สมัยอยากให้ถามพี่ทนายเรื่องอะไรครับแจ้งมาฮะ
นะครับ ก็ทนายขอไปแล้วครับ แต่ว่าคุณค่าทางจิตใจ
เจ๊พี่คืนเงินผมใช่ป่ะ
ใช่ถ้าเก๊คืนเงินเลยครับ
เออ
จริงนะ
เออมาดูก่อน
ผมไม่รู้ครับเพราะผมรับมาจากท่านเนาะ เพราะผมยังไงก็ได้ครับ
โอเคเป็นไงบ้างพี่
ผ่านไหมครับ พี่ตามี่
ผ่านไหม
ครับ
ผ่านไหม
พี่
หาไหม
ผ่านนะเอา
ผ่านผ่านโอ้ย
ย
เพราะเป็นคุณค่าทางจิตใจเนาะ
ผ่านนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
เพราะผมรอดรอดมาหลายที่ก็เพราะองค์นี้ครับเพราะผมไม่รู้ว่ารอดอะไรมามั่งเนาะ
สองคนดู เซียนพระนะครับเซียนพระ
นอนเต็นท์ทุกที่ผมก็จะห้อยไว้อยู่ในกระเป๋า
พี่พี่ ขอบตัดด้วย
ครับ
ขอบตัดด้วย
ครับ
อย่าเล่นกับผมนะผมทนายผมเป็นเซียนพระนะ
โอ้ยตาย
เห็นเปล่าเนี่ยกึ่งพระแล้วนะหัวเนี่ย
ผมไปไหนคนก็จะขอจะขอจะขอ
พี่ธวัชชัยค่ะ
ครับ
นะครับขออนุญาตไปแขวนกันเด้อ
เครื่องมันร้อนค่ะไม่ใช่ว่าไม่
ต้นฮักกกอกขอผมยังไม่ให้เลย
ไม่ดูนะคะ
มี
ขอประทานโทษเด้อพี่ธวัชชัย
มีมีมีใครจะเอาลอตเตอรี่ให้พี่ทนายอีกครับ
ถ้าพี่ไม่รู้พี่ไม่ต้องคอมเมนต์มาเนาะ
ครับ
นะคะ
เฮ้ยพี่
อ๋อ
เฮ้ยพี่เวลามันกระแทก
ได้ครับเดี๋ยวถามให้นะครับ
กระแทกลงไปนี่มัน
อืม
เรื่องป้าย ป้าย ป้ายอะไรครับ เดี๋ยวนะ เรื่องป้ายค่ะ
ผมไม่รู้อะถ้าถ้าเก๊ยังไงก็ต้องมาคืนผมเพราะเป็นคุณค่าทางจิตใจผมเนาะ
ให้ถามว่าอะไรครับ
ที่หัวเข่าอะ
คุณคุณเล็กพิมพ์พิมพ์ให้มันจบหน่อยครับ
พี่ กูจะมาคืนได้ไงกูก็หน้าแหกกันเลย
ให้ถามเรื่องป้ายอะไรครับ
ไม่แล้วครับผม
เสียตังค์ไม่ได้อย่าเสียหน้าเนอะ
ให้ถามว่ายังไงนะ
ครับ ฟันธงเลย
เอ้ยไม่ได้เลย
ผมยินดีรับคืนทั้งหมดครับเพราะผมก็เสียดายเหมือนกันเนาะ
นี้ถ้าตก
อืม
ถ้าตกม้าก็
ครับ
แล้วแต่เพราะว่าไม่ใช่เงินผม
ครับยังไงก็ผมก็รับคืนครับหมอหนุ่มรับคืนแน่นอน
อ่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ยังไงก็อยู่ในมือผมเหมือนเดิมเนาะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามช่อง
ตอนนี้พี่ทนายกำลังส่องพระอยู่นะ
นุกกี้คาวาอิและช่องอดิศรสกลนครด้วยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
หัว